สวัสดีครับ พวกผมชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ชุดควบคุมที่ เก้าห้า วันนี้พวกผมมาร่วมกิจกรรม พัฒนาทาสีกุโบ ณ บ้านลางา หมู่เจ็ด ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ร่วมกับผู้นำหมู่บ้านและประชาชน บ้านลางา หมู่เจ็ด ภาพกิจกรรมจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ โดยกิจกรรมดังกล่าว พวกเราชุดสันติสุขที่ ห้าศูนย์หนึ่ง และประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและทาสีใหม่ให้กับรั้วกุโบ โต๊ะลางา ให้มีความสวยงามสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในชุมชน ให้มีความสวยงาม กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะจัดขึ้นที่ไหนอีก ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราคือใคร เอ้ย